สวัสดีครับทุกๆคนครับขอต้อนรับเข้าสู่หลอนตามสั่งอยู่กับผมครับหนึ่ง หนึ่ง แอล ซี เจ้าเก่าเจ้าเดิม เรื่องราวในวันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสยองขวัญที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่จังหวัดลพบุรี มันมีเรื่องเรื่องหนึ่งครับที่อยากจะเล่าทุกคนได้รับฟังกัน คือเรื่องราวเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของสามีภรรยาคู่หนึ่งเขาเนี่ยเกิดทะเลาะวิวาทกันและปรากฏว่าสามีเนี่ยได้ฆ่าภรรยาท้องแก่อย่างโหดเหี้ยมแล้วหลังจากนั้นตัวสามีเองก็ฆ่าตัวตายตามไป โดยกว่าจะมีคนมาพบศพนะครับ เรียกได้ว่าผ่านไปประมาณเกือบจะ สามสี่ วัน ซึ่งชาวบ้านเนี่ยแทบจะไม่มีใครเชื่อเรื่องนี้เลยครับเพราะว่า สามสี่ วันที่ผ่านมา ชาวบ้านทุกคนยังคงเห็นสามีภรรยาคู่นี้ใช้ชีวิตอย่างปกติ แล้วหลายคนก็ได้เจอได้พูดคุย เรียกได้ว่า สามสี่ วันที่ผ่านมาเนี่ยทุกอย่างดูปกติมากๆแต่หลังจากที่ทำการเผาศพทั้งคู่ไปแล้วนี่ครับกลับทำให้วิญญาณทั้งสอง เฮี้ยนกว่าเดิมเฮี้ยนจนขนาดที่ว่าชาวบ้านนี่แหละครับไม่มีใครกล้าออกจากบ้านหลังหกโมงเย็นกันเลย เรื่องราวเรื่องนี้นะครับอยากให้ทุกคนได้รับฟังกันเพราะว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจและก็สยองขวัญมาก หากเต็มสิบเนี่ยผมให้สิบเลยแหละครับก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนนะครับว่าจะต้องใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังกันให้ดีๆเรื่องราวในวันนี้ครับก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ถูกส่งมาจากผู้ฟังทางบ้านท่านหนึ่งผมขออนุญาตใช้นามสมมุติว่าคุณหมิว หากใครเคยได้ฟังเรื่องราวของหลอนตามสั่ง อี พี ที่สองร้อยยี่สิบสองชื่อตอนว่าตายแล้วไม่ไปไหนต้องเผาบ้านทิ้งไม่ให้วิญญาณเฮี้ยนที่จังหวัดชัยภูมิ นี่แหละครับเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวครับที่คุณหมิวเนี่ยได้มาถ่ายทอดไว้ให้ผู้ฟังทางบ้านได้รับฟังกัน โดยเรื่องราวเรื่องนี้ครับเป็นเหตุการณ์ที่คุณหมิวเนี่ยได้กลับบ้านไปในช่วงเทศกาลแล้วก็ได้มีการไปพบปะกับญาติพี่น้องกินข้าวพูดคุยสัพเพเหระ จนกระทั่ง เรื่องอะไรต่างๆที่คุยกันมานี้ มันมาจบที่เรื่องผี ซึ่งน้าของเธอนี่แหละครับก็ได้เล่าเรื่องราวเรื่องหนึ่งขึ้นมา เป็นเรื่องราวสมัยที่น้าของเธอยังเด็กๆเลย น้าได้เล่าให้ฟังประมาณว่า เรื่องนี้เนี่ยต้องพาทุกคนย้อนกลับไป ประมาณราวๆสักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีที่แล้ว น้าของเธอนี่แหละครับอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านที่เก้าในตำบลแห่งหนึ่งจังหวัดลพบุรี สมัยนั้น หมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านจะค่อนข้างกันดารมาก บ้านแต่ละหลังในตอนนั้นเนี่ยจะเป็นแบบบ้านไม้ธรรมดา เป็นบ้านไม้ยกสูง มีใต้ถุนกันซะส่วนใหญ่ แล้วก็จะมีรั้วไม้เนี่ยตีกั้นพื้นที่แต่ละหลัง รั้วไม้นี่ก็คือทำมาจากไม้ไผ่ สูงแค่ประมาณเอว ส่วนเส้นทางสัญจรในแต่ละหมู่บ้านเนี่ยก็เป็นดินลูกรัง ซึ่งน้าเนี่ยเล่าให้ฟังว่า มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่คนในหมู่บ้านเนี่ยจะปิดบ้านกันตอนประมาณห้าโมงหกโมงเย็น แล้วก็ไม่ออกไปไหนเลยหลังจากพระอาทิตย์ตก เพราะเขาว่ากันว่า มันมีวิญญาณเฮี้ยนออกอาละวาด โดยเรื่องราวความหลอนเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นที่หมู่บ้านใกล้ๆกัน คือหมู่บ้านที่หมู่สิบ มันมีผัวเมียคู่หนึ่งอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านนั้น ชื่อว่านายทมกับนางจัน สองคนนี้เนี่ยเป็นผัวเมียที่ทะเลาะกันอยู่เป็นประจำทุกๆวัน โดยนางจันเนี่ยก็เป็นหญิงท้องแก่ใกล้คลอด ส่วนนายทมเนี่ยก็เป็นหนุ่มขี้เหล้าขี้ยาอารมณ์ร้อน ช่วงแรกๆที่ทะเลาะกัน ญาติและเพื่อนบ้านเนี่ยก็จะเข้ามาช่วยห้ามปรามอยู่ตลอด แต่นานวันเข้าเนี่ย ทั้งสองคนก็ยังคงทะเลาะกันอยู่ตลอดแทบทุกวัน เสียงตะโกนด่าทอนั้นดังไปทั่วหมู่บ้าน จนทุกคนเนี่ยเอือมระอา และก็เริ่มชินกับเหตุการณ์ทะเลาะกันตีกันของสองคนนี้ไปซะแล้ว จนกระทั่งมีเย็นวันหนึ่งนี่แหละครับ ผัวเมียคู่นี้เนี่ย ก็ส่งเสียงทะเลาะกันตามปกติ มีปากเสียงกันเหมือนกับทุกๆวัน โดยครั้งนี้ครับ เสียงที่ทะเลาะกันเนี่ย มันจะมีเสียงเสียงหนึ่งที่แปลกมาก จนชาวบ้านแต่ละคนนี่แหละครับ ต่างว่ากันว่าวันนี้เนี่ยทมน่าจะทำร้ายเมียมันหนักสุด เพราะว่าในวันนี้ครับ ชาวบ้านทุกคนเนี่ยได้ยินเสียงกรีดร้องของนางจันดังรั่นไปทั่วหมู่บ้าน เสียงเนี่ยก็คือเป็นเสียงกรีดแบบกรีดเหมือนคนขาดใจตาย เสียงเนี่ยดังไปทั่วจนทุกคนเนี่ยผวา หลังจากนั้นเนี่ยมันก็เงียบหายไป ชาวบ้านทุกคนเนี่ยก็ไม่ได้สนใจ แล้วก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรหรอกครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวสองผัวเมียคู่นี้ ก็จะคืนดีกันในเช้าวันถัดมา ก็เลยปล่อยเลยตามเลย เช้าวันรุ่งขึ้นครับ คนในหมู่บ้านแล้วก็เพื่อนบ้านระแวกข้างเคียงเนี่ย ก็ยังคงเห็นนางจันที่ท้องแก่ เดินไปเดินมาอยู่ในบ้านเหมือนปกติทุกๆวัน แต่มีบางอย่างที่แปลกคือ สองผัวเมียคู่นี้เนี่ย เดินไปเดินมาอยู่ในบ้านก็จริง แต่ทั้งคู่เนี่ยไม่เดินลงมาใต้ถุนบ้าน หรือออกไปไหนเลย จากปกติที่ชอบจะลงมานั่งเล่น หรือเดินมาพูดคุยกับเพื่อนบ้าน แต่ครั้งนี้ สองผัวเมียเนี่ยเอาแต่อยู่บนบ้าน ไม่ยอมออกจากบ้านไปไหน แม้แต่ไปทำงานที่ไร่นาก็ไม่ยอมไป ตกเย็นมา ก็ยังมีเสียงทะเลาะกันออกมาจากบ้านหลังนั้นเหมือนเดิม ซึ่งเป็นแบบนี้อยู่ประมาณสองวัน เข้าคืนที่สองนี่แหละครับชาวบ้านเนี่ยจะได้ยินเสียงทะเลาะกันมาอีก พอเช้าวันที่สาม ก็จะเห็นแล้วครับว่าทมกับจันเนี่ย ทะเลาะกันเสร็จปุ๊บเช้ามาก็ดีกันเหมือนเดิมพากันเดินไปเดินมาอยู่แต่ในบ้านไม่ได้มีใครออกมาจากบ้านหลังนั้นเลย จนกระทั่งเข้าสู่วันที่สามนี่แหละครับช่วงเย็นๆ ฟ้าก็ใกล้จะมืด ป้าศรีเนี่ยแกมีบ้านอยู่ข้างๆ แกเห็นว่านางจันเนี่ยมานั่งร้องไห้อยู่ใต้ถุนบ้านคนเดียว ลักษณะที่ป้าศรีแกเห็นก็คือนางจันเนี่ยนั่งก้มหน้าร้องไห้อยู่บนแคร่ใต้ถุนบ้านมืดๆด้วยความเป็นห่วงเนี่ยป้าศรีแกก็เดินไปที่ริมรั้วที่กั้นเอาไว้ระหว่างบ้านแกกับบ้านของนางจัน แกก็ถามว่า เป็นอะไรมึงยังไม่ชินกับผัวมึงอีกหรือ จะร้องห่มร้องไห้ทำไม อย่าไปคิดมาก ไปหาหลับหานอนไปมันมืดค่ำแล้วงูก็เยอะข้างบ้านมีแต่ป่าหญ้า พอป้าศรีพูดจบครับ นางจันเนี่ยก็ร้องไห้หนักกว่าเดิม แล้วก็ไม่ยอมตอบอะไรเลยเอาแต่นั่งร้องห่มร้องไห้ท่าเดียว ป้าศรีเห็นเช่นนั้นเนี่ยแกก็เลยปล่อยให้นางจันเนี่ยแหละครับร้องไห้อยู่คนเดียวไปซะแล้วแกก็เดินกลับขึ้นไปบ้านตัวเอง วันต่อมาครับ แม่ของนายทมเนี่ยแล้วก็หลานชายได้เดินทางมาหานายทมที่บ้านแต่เช้า เพื่อที่จะตามให้ไปไถนาให้ เพราะว่านายทมเนี่ยไม่ได้ไปช่วยนามาหลายวันแล้ว แม่และหลานชายเนี่ยเดินมาหยุดที่ประตูรั้วหน้าบ้านแล้วก็ตะโกนเรียกครับเสียงเนี่ยดังลั่นไอ้ทมทมเอ้ยไอ้ทมออกไปทำการทำงานหน่อยทม แม่ของทมนี่แหละครับตะโกนเรียกอยู่นานหลายที แต่ก็ไม่มีใครลงมาแถมยังไม่มีเสียงขานรับอีก แม่ของนายทมก็เลยเดินไปถามยายศรีที่เป็นเพื่อนบ้าน ยายศรี ไอ้ทมมันอยู่บ้านไหมเนี่ย เรียกตั้งนานไม่มีใครตอบเลย ยายศรีแกก็ตอบประมาณว่าเอ้ยมันอยู่บ้านนั่นแหละข้าไม่เห็นใครมันลงมาจากบ้านเลยสักคน เมื่อตะกี้ข้ายังได้ยินเสียงคนทำครัวอยู่เลยเสียงก้องแก้งก้องแก้งเนี่ยดังอยู่ในครัวข้าว่ามันอยู่นั่นแหละ เมื่อเป็นอย่างนั้นครับแม่ของนายทมเนี่ยจึงตัดสินใจให้หลานชาย ขึ้นไปตามทมที่บนบ้าน หลานชายเนี่ยก็เดินขึ้นไปบนบันไดครับระหว่างที่เดินไปเนี่ยก็สังเกตรอบๆชานบ้านไปด้วย แล้วก็ได้เห็นว่าบนชานบ้านเนี่ยมีแต่ฝุ่น ฝุ่นเนี่ยจับหนา บันไดเนี่ยก็เต็มไปด้วยฝุ่น เหยียบทีก็มีแต่พวกดินแดงเลยติดตามเท้ามาเหมือนบ้านนี้ไม่เคยกวาดบ้านเลย แถมบนบ้านเนี่ยยังมีถ้วยชามที่ไม่ได้ล้างเนี่ย ถูกปล่อยวางจนแห้งกรัง เห็นแล้วก็น่าสะอิดสะเอียน หลานชายเนี่ยเดินไปเคาะประตูบ้านของสองผัวเมีย แต่ก็ไม่มีใครเปิดเลยหลานชายก็เลยตะโกนบอกกับแม่ครับว่า ไม่เห็นมีใครอยู่เลยไม่เห็นมีใครเปิดเลย แม่ของนายทมก็ตะโกนกลับมาครับว่ามึงพังประตูเข้าไปเลยลูกพังประตูเข้าไป สุดท้ายครับหลานชายเนี่ยก็พังประตูเข้าไป และเมื่อพอเปิดประตูเข้าไปครับเดินเข้าไปในบ้านก็เห็นว่า ในบ้านเนี่ย ทั้งเงียบสงบ เหมือนไม่มีใครอยู่ แต่ได้ยินเสียงลมพัดที่ดังมาจากอีกห้อง ซึ่งมันมีตู้เนี่ยกั้นเอาไว้ สมัยก่อนครับเวลาทำบ้านเป็นห้องๆเนี่ย ส่วนมากเขาจะเอาตู้ใหญ่ๆเนี่ยมาวางกั้นห้องเอา หลานเนี่ยก็เลยเดินไปที่ตู้ที่กั้นห้องเอาไว้ แล้วสายตาก็ได้เห็นว่าหลังตู้เนี่ย มันมีมุ้งกางไว้อยู่ หลานชายแกก็บ่นประมาณว่า โอ้เช้าจนตะวันตั้งเหนือหัวแล้ว ผัวเมียบ้านนี้ยังไม่เก็บมุ้งกันอีก แต่ระหว่างทางที่เขาเดินไปเนี่ยยังไม่ทันถึงตู้ ก็ได้กลิ่นเหม็นเน่าๆเหมือนอะไรบางอย่างตีเข้ากับจมูกอย่างแรง มันเหมือนกลิ่นเหม็นเน่าเหม็นสาบ กลิ่นมันแรงซะยิ่งกว่าหนูตายซะอีก หลานชายเนี่ยรู้สึกใจคอไม่ค่อยดีขึ้นมาทันที เขารีบเอามือปิดจมูกกลั้นหายใจแล้วก็เดินไปที่มุ้งอย่างเร่งรีบ ภาพที่ได้เห็นตรงหน้าเนี่ยก็ทำเอาหลานชายเนี่ยถึงกับกระโดดหนีลงจากหน้าต่างทันที เพราะว่าเปิดมุ้งออกไปเนี่ยก็พบว่านายทมและนางจันได้ตายแล้ว สภาพของนางจันเนี่ยคือนอนตายตาค้างตาเนี่ยแทบถลนออกมาจากเบ้า ลิ้นเนี่ยจุกปากตรงคอเนี่ยมีปลอกหมอนเหมือนกับหมอนข้างนี่แหละรัดเอาไว้อย่างแน่น และทั้งตัวเนี่ยก็กลายเป็นสีดำคล้ำไปหมดแล้ว ส่วนนายทมเนี่ยนั่งสภาพพิงฝาบ้าน ใกล้ๆกันเนี่ยกับมือมีมีดที่เปื้อนเลือดวางอยู่ที่ข้างๆและคอของนายทมเนี่ยก็มีรอยปาดคอเป็นแผลเวอะหวะจนเห็นอวัยวะข้างในคอ เลือดเนี่ยแล้วก็น้ำหนองไหลอาบท่วมตัวเต็มฟูกส่งกลิ่นเหม็นไปหมด หลานชายเนี่ยก็ร้องโวยวายเสียงดังลั่น แล้วก็รีบวิ่งมาบอกแม่ของนายทมครับว่าตายแล้วตายแล้วตายกันทั้งบ้านแล้ว แม่ของนายทมเนี่ยก็ตื่นตกใจครับรีบถามว่าอะไรใครตายเสียงดังทำไมใครตาย ไอ้ทมไอ้ทมมันตายแล้วไอ้ทมมันตาดคอตายอยู่บนบ้านมันตายแล้ว เมื่อสิ้นเสียงของหลานชายครับ แม่ของนายทมเนี่ยก็รีบวิ่งขึ้นบันไดไปดูข้างบนบ้านทันที ซึ่งพอก้าวขึ้นมาบนบ้านนี่แหละครับแม่ของเขาก็ได้กลิ่นเหม็นเน่าอย่างรุนแรง แม่เนี่ยเดินขาสั่นเข้าไปในห้อง และสภาพที่ได้เห็นร่างนายทมลูกชายของตัวเองแล้วก็นางจัน แม่เนี่ยถึงกับจะเป็นลมล้มพับไป หลานชายยังพอมีสติอยู่รีบวิ่งไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านแล้วก็พวกเพื่อนบ้านเนี่ยให้มาจัดการศพกัน หลังจากนั้นครับไม่นานผู้ใหญ่บ้านตำรวจแล้วก็ชาวบ้านเกือบจะทั้งหมู่บ้านเนี่ยแห่กันมาที่บ้านของนายทมแล้วก็นางจัน สภาพการตายเนี่ยสยดสยองมากแล้วทั้งคู่เนี่ยก็ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนด้วยทั้งแม่ทั้งหลานชายต่างพากันรู้สึกผวา เพราะว่านางจันเนี่ย ตายทั้งกลม ผัวฆ่าเมียตายแถมหนำซ้ำผัวยังตายตามไปอีกล้วนแล้วแต่ไม่มีใครดีเลยทั้งคู่ศพทั้งคู่เนี่ยเขาว่ากันว่าเป็นพวกศพผีตายโหงผีตายที่แบบว่ามันไม่ใช่เป็นธรรมชาติ จากการสันนิษฐานเบื้องต้น เจ้าหน้าที่เนี่ยคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวันเหตุน่าจะเกิดจากการทะเลาะวิวาท ดูจากสภาพศพเนี่ยเหมือนกับฝ่ายหญิงก็คือนางจันเนี่ยจะเสียชีวิตจากอากาศหายใจก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนายทม ก็คงจะฆ่าตัวตายตาม ฝ่ายชายเนี่ยลงมือฆ่าเมียที่ท้องแก่อย่างโหดเหี้ยม ใช้เพียงแค่ปลอกหมอนนี่แหละครับรัดคอให้ขาดอากาศหายใจตาย หลังจากนั้นก็ใช้มีดปาดคอตัวเอง ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงนี่แหละครับพอได้รู้ข่าวก็พากันขนลุกซู่ เพราะสามวันที่ผ่านมาเนี่ย ทุกคนในละแวกนี้ยังคงได้ยินเสียงนายทมกับนางจัน ทะเลาะกันทุกๆเย็น แล้วแต่ละคนเนี่ย ก็เห็นว่านางจันเนี่ยเดินไปเดินมาอยู่มีเสียงทำกับข้าวแถมป้าศรีที่อยู่บ้านข้างๆเนี่ย ยังเห็นนางจันเนี่ยมานั่งร้องไห้อยู่ใต้แคร่เห็นมากับตาตัวเองเมื่อวันก่อนที่เอง ในสมัยนั้นครับวัดในหมู่บ้านเนี่ยยังสร้างเมรุไม่เสร็จ ทำให้เผาศพไม่ได้ ชาวบ้านก็เลยลงความเห็นกันครับว่าจะขอเอาศพทั้งสองคนเนี่ยไปไว้ที่วัดหมู่เก้าก่อน คือหลังจากที่ทำพิธีเสร็จเนี่ยจะได้เผาแล้วก็ฝังได้เลย อีกทั้งครับสองศพนี้เนี่ย มันเป็นการตายแบบไม่ดีคือลำพังแค่ตายแบบนี้เนี่ยก็คือเฮี้ยนมากแล้วหากปล่อยให้ทำพิธีในหมู่บ้านเนี่ย ไม่รู้ว่าชาวบ้านจะเจอหรือโดนหลอกอะไรยังไงบ้าง ชาวบ้านก็ช่วยกันยกศพนี่แหละครับเข็นใส่รถแล้วก็พากันเข็นรถนี่แหละครับออกจากหมู่บ้านเดินทางไปวัดที่หมู่เก้า ระยะทางจากหมู่สิบเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเห็นจะได้ ในวันนั้นครับ พวกเขาก็ทำการเข็นรถ ที่ในรถเนี่ยมีศพของทั้งสองเข็นไปตามถนนลูกรัง ระหว่างทางก็ได้ยินเสียงล้อเหล็กนี่แหละครับกระทบกับหลุมดังตึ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 งตลอดทาง กว่าจะถึงที่วัดหมู่เก้าได้เนี่ย ก็ต้องเข็นผ่านบ้านของชาวบ้านไปหลายหลัง ครอบครัวทั้งสองเนี่ยลงความเห็นกันว่า ให้สวดอภิธรรมศพแค่คืนเดียว แล้วพอจากนั้นเนี่ยก็ทำพิธีเผาแล้วก็ฝังได้เลยไม่ต้องสวดศพให้ครบสามวัน เพราะเนื่องจากว่าไม่มีเงินจัดงานศพมากมายขนาดนั้น หลังจากนั้นเนี่ยศพของสองผัวเมียแล้วก็ลูกในท้องอีกหนึ่ง ก็ดำเนินไปตามปกติ จนเสร็จสิ้นโดยไม่มีเหตุการณ์อะไรแปลกๆเกิดขึ้น กระทั่งวันรุ่งขึ้นนี่แหละครับเป็นวันที่ทำพิธีฌาปนกิจศพ ก็ได้มีการขัดแย้งกันเรื่องของฝ่ายนางจันเพราะว่านางจันเนี่ยเป็นศพตายท้องกลม บ้างก็บอกว่าให้ฝังไว้กับลูก บ้างก็บอกว่าให้เผาแต่เสียงส่วนมากของชาวบ้านเนี่ยบอกว่าให้เผาเลยไม่อย่างนั้นวิญญาณของหญิงตายทั้งกลมเนี่ยจะเฮี้ยนมาก สุดท้ายครับศพของนางจันเนี่ยก็ได้ทำพิธีผ่าเด็กออกจากร่าง ก็คือเขามีการผ่าท้องของนางจันนี่แหละครับเพื่อเอาเด็กเนี่ยที่เสียชีวิตอยู่ในร่างของนางจันเนี่ยออกมา พอเด็กออกมาแล้วเนี่ยนะครับก็ได้ทำพิธีฝังส่วนศพของนางจันเนี่ยได้ทำพิธีเผาส่วนศพนายทมเองก็ไปเผาเช่นเดียวกันครับโดยเป็นการเผาต่อจากศพนางจันอีกที หลังจากการทำพิธีฌาปนกิจศพผ่านพ้นไป ชาวบ้านก็แยกย้ายกันกลับไปใช้ชีวิตตามเดิม เรื่องทุกเรื่องมันควรจะจบไปแล้วแต่กลับกลายเป็นว่า มันเป็นเพียงแค่ จุดเริ่มต้น บ้านของสองผัวเมียนี่นะครับ ถูกทิ้งร้างเอาไว้ไม่มีชาวบ้านคนไหนกล้าเข้าไปยุ่ง แม้แต่คนในครอบครัวเองก็ไม่กล้าขึ้นไป สิ่งของทุกอย่างยังคงถูกวางทิ้งไว้อยู่ในบ้าน เมื่อตกดึก ชาวบ้านแถวนั้น ก็ยังคงได้ยินเสียงเหมือนกับเป็นเสียงคนทะเลาะกัน แล้วก็มีเสียงขว้างปาข้าวของ เสียงเนี่ยดังโครมครามโครมครามออกมาจากบ้านหลังนั้นอยู่ตลอดทั้งคืน หนำซ้ำ บางคนยังเห็นว่านางจันเนี่ย ยังเดินวนเวียนไปมา บางค่ำบางคืน จะได้เห็นนางจันเนี่ยมานั่งร้องไห้อยู่ใต้ถุนบ้าน และบางครั้งเนี่ยก็จะเห็นนางจัน เดินลูบท้องโตอยู่บริเวณรั้วหน้าบ้านบ้าง ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยจะเห็นแบบนี้อยู่บ่อย ทำเอาไม่มีใครกล้าออกบ้านตอนกลางคืน และเมื่อดวงอาทิตย์ตกฟ้าเปลี่ยนสี ชาวบ้านหมู่สิบเนี่ยจะปิดประตูปิดหน้าต่างให้สนิท แล้วอยู่แต่ในบ้านกันเท่านั้น มีอยู่ครั้งหนึ่งที่คนต่างอำเภอเนี่ยได้เดินทางมาเยี่ยมญาติที่หมู่บ้านแห่งนี้ ชายคนนั้นเนี่ยเขามาถึงหมู่บ้านในช่วงเวลาประมาณหกโมงเย็น ช่วงนั้นก็เป็นช่วงหน้าร้อน พระอาทิตย์เนี่ยจะตกดินช้า ทำให้ฟ้าเนี่ยยังคงสว่างอยู่ แต่เขาก็ต้องพบกับความประหลาดใจ เพราะหมู่บ้านแห่งนี้ มีเพียงแต่ความเงียบ บ้านทุกหลังเนี่ยพากันปิดหน้าต่างปิดประตู ทั้งๆที่เพิ่งจะเวลาหกโมงกว่าๆ บนถนนหนทางสัญจรของหมู่บ้าน มีเพียงแค่เขาคนเดียว ไม่มีใครออกมาเดินตามถนน หรือแม้แต่จูงควายกลับมาจากทุ่งนาเลยก็ไม่มี สภาพเนี่ยเหมือนหมู่บ้านร้างไม่มีผิด เขาเนี่ยเดินตามถนนไปเรื่อยๆ สายตาเนี่ยก็สอดส่องหาคนไป จนกระทั่งใกล้จะถึงบ้านญาติ ปรากฏว่าเขาได้เห็นว่ามีบ้านหลังหนึ่งนี่แหละครับ ที่มีผู้หญิงท้องแก่ ยืนโบกมืออยู่ริมถนนไกลๆ เขาเนี่ยพอได้เข้าไปใกล้สักระยะหนึ่ง ก็ได้ยินเสียงตะโกนขอความช่วยเหลือจากผู้หญิงคนนั้น เสียงของผู้หญิงคนนั้นที่ยืนท้องแก่อยู่เนี่ย พูดกับเขาประมาณว่า ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ฉันถูกผัวทำร้าย ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันที เขาที่ไม่รู้เรื่องอะไรนี่แหละครับ ก็รีบไปหาผู้หญิงคนนั้น กะว่าจะไปช่วยเหลือเธอ และพอเมื่อเข้าไปได้ใกล้ๆเรื่อยๆนี่แหละครับ ระยะน่าจะประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมตรเห็นจะได้ ตอนนั้นเนี่ยได้เห็นว่าหญิงแก่คนนั้นเนี่ย แสยะยิ้ม แล้วก็กำลังเอามือครับ จิกไปที่ท้องของตัวเอง แล้วก็ค่อยๆแหวกท้องของตัวเองออกโชว์ สภาพข้างในเนี่ยเห็นเป็นเนื้อสีแดงๆ เลือดเนี่ยไหลทะลักออกมาเกลื่อนพื้นถนน พร้อมกับในตอนนั้นเนี่ยเขาได้เห็นหัวทารกเนี่ยค่อยๆโผล่ออกมาจากท้องของหญิงคนนั้น ภาพที่ได้เห็นตอนนั้นเนี่ยทำเอาชายคนนี้แทบจะหัวใจวาย เพราะว่าร่างของเด็กคนนั้นเนี่ยค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากไอ้ตรงแผลที่ว่าใช้มือเนี่ยจิกไปที่ท้องแล้วก็แหวกออกมา พอเขาเห็นเช่นนั้นนั่นแหละครับเขาก็รีบวิ่งหน้าตั้งออกไปทันที ในขณะที่เขาเนี่ยกำลังวิ่งหนีออกมาครับเขาก็ได้เห็นว่าหญิงท้องแก่คนนั้นเนี่ยก็วิ่งอุ้มลูกเนี่ยวิ่งตามเขามาติดๆเขาเนี่ยทั้งวิ่งกรีดร้องลั่นไปทั่วครับจนชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยไม่มีใครกล้าออกมาช่วยเลย พอรู้กันครับว่าเสียงแหกปากโวยวายนี้น่าจะโดนผีนางจันเนี่ยหลอกเขาให้แล้วเขาเนี่ยวิ่งวิ่งมาเรื่อยๆจนไกลพอสมควรครับหันกลับไปดูอีกทีนึงก็พบว่าหญิงสาวท้องแก่คนนั้นที่วิ่งตามเนี่ยได้หายไปแล้ว เขาเนี่ยวิ่งหนีแบบไม่ได้คิดชีวิตอะไรว่ากันว่าวันต่อมาครับชายคนนี้ที่มาหาญาติเนี่ยก็คือจับไข้หัวโกรนนอนป่วยอยู่หลายวัน ต่อมาครับข่าวเรื่องที่ว่าหมู่บ้านหมู่ที่สิบเนี่ยมีผีตายท้องกลมออกอาละวาดก็แพร่กระจายไปในตำบล ทำให้ไม่มีใครเนี่ยออกจากหมู่บ้านเลยแม้แต่หมู่บ้านอื่นครับก็ไม่กล้าออกจากบ้านเช่นเดียวกันเพราะเขากลัวกันว่า วิญญาณของนางจันเนี่ยมันจะออกอาละวาดมาจนถึงหมู่บ้านของพวกเขา นอกจากนี้ครับความน่ากลัวของผีสองผัวเมียคู่นี้ มันก็ยังไม่ได้เฮี้ยนอยู่แค่ภายในหมู่บ้านหมู่สิบแต่เส้นทางที่ว่าเชื่อมต่อระหว่างหมู่ที่สิบไปหมู่ที่เก้า ก็มีเรื่องสยองเช่นเดียวกัน เพราะเมื่อถึงช่วงที่ดวงอาทิตย์เนี่ยลับขอบฟ้าหรือช่วงประมาณโพเพโพเพ จะมีเสียงหมาหอนเนี่ยดังรับส่งกันเป็นระยะระยะ หลังจากนั้นเนี่ยจะได้ยินเสียงเข็นรถ เป็นเสียงรถเข็นเนี่ยดังตึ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 ง คาดว่าเสียงนี้เนี่ยน่าจะเป็นเสียงของรถเข็นที่เข็นศพนางทมแล้วก็นายจันเนี่ยไปตามทาง เสียงนี้เนี่ยจะไปจบที่ประตูวัดของหมู่ที่เก้า ก่อนเสียงจะจะหายไป ตกดึกเนี่ยจะมีเสียงของผู้ชายวิ่งไปตามถนน แล้วก็ตะโกนว่าลูกเมียผมอยู่ไหนใครเห็นลูกเมียผมบ้างช่วยหาเมียผมหน่อย ทั้งสองหมู่บ้านเนี่ยจะได้ยินเสียงแบบนี้อยู่หลายวัน แรกๆก็คิดว่าคนที่อื่นเนี่ยมาวิ่งตามหาเมียจริงๆแต่พอชาวบ้านออกมาดูก็ได้เห็นว่าเป็นผู้ชายเลือดเนี่ยไหลอาบท่วมร่างกายเนื้อตัวเนี่ยมอมแมมสังเกตดูได้ชัดเจนว่าตรงที่คอเนี่ยเหมือนกับจะมีแผลบาดเวอะวะ ว่ากันว่าบางคนเนี่ยเห็นชายคนนี้วิ่งตะโกนเมียผมอยู่ไหนช่วยตามหน่อยแต่ตอนนั้นเนี่ยด้วยความเอะใจก็ไม่ได้คิดอะไรครับก็ตะโกนถามว่าเอาแล้วเมียมึงชื่ออะไรกูจะได้ตามหา ร่างนั้นนั่นแหละครับที่วิ่งตะโกนอยู่เนี่ยเหมือนกับค่อยๆวิ่งเข้ามาหาเขาด้วยสภาพที่คอนี่แหละครับค่อยๆโยกไปโยกมาตอนวิ่งแล้วสุดท้ายคอนี่แหละครับมันหงายกลับไปเหมือนกับคอเนี่ยหักกลับไปด้านหลังแล้วตรงระหว่างรอยต่อนี่แหละครับเห็นเป็นเลือดไหลออกมาเนื้อเนี่ยแดงฉ่ำแล้วก็บอกเมียกูชื่อโทมเมียกูชื่อโทมตอนนั้นเนี่ยชาวบ้านคนนั้นเนี่ยครับแทบจะวิ่งหนีไม่ทัน คือวิญญาณของนายจันเนี่ยก็เฮี้ยนไม่แพ้กับนางทมเลย สาเหตุที่ได้รู้ก็เพราะเนื่องจากว่า ในช่วงนั้นเนี่ยมันเพิ่งจะมีข่าวฆ่าคนตายนี่แหละครับเพิ่งจะมีข่าวเหมือนกับว่าผัวฆ่าเมียตายแล้วก็ฆ่าตัวเองตายไปข่าวนี้เนี่ยลือไปสะพัดเลยครับชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยยังคงกลัวกันมากหลายคนก็บอกว่าเออนางทมเนี่ยมันโชคร้ายเนาะที่ได้นายจันเนี่ยมาเป็นผัว ซึ่งชาวบ้านหลายคนครับก็ต่างพากันหวาดกลัวกับเหตุการณ์ต่างๆทั้งวิญญาณผีแม่ลูกอ่อนออกอาละวาดรวมไปถึงวิญญาณของผีที่ตามหาเมียอยู่นี้ หนักขึ้นเรื่อยๆนี่แหละครับแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น บางคนที่เป็นชาวบ้านที่โชคร้ายมากๆเนี่ยก็จะเห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง มายืนร้องห่มร้องไห้อยู่ที่หน้าบ้านพร้อมกับคอของเขาเนี่ยค่อยๆมีเลือดไหลออกมา ผู้ชายที่มายืนหน้าบ้านเนี่ยไม่ใช่ว่ามายืนอยู่หน้าบ้านของนายทมแล้วก็นางจันนะครับ แต่ว่าผู้ชายที่มายืนร้องไห้หน้าบ้านเนี่ย คือร่างของนายทมนี่แหละครับที่มายืนร้องไห้อยู่หน้าบ้านของชาวบ้าน คือถ้านึกภาพไม่ออกนะครับพูดง่ายๆคือมีผีตัวหนึ่งนี่แหละครับที่คอขาดเนี่ย มายืนร้องไห้อยู่ที่หน้าบ้านของคุณนั่นแหละครับแล้วก็มาถามหาว่าเมียตัวเองอยู่ไหนพร้อมกับตอนนั้นเนี่ยก็มีเลือดไหลออกมา ความเฮี้ยนครับบอกเลยว่าทำเอาทั้งชาวบ้านหมู่เก้าแล้วก็หมู่สิบเนี่ยแทบจะเสียสติแล้วพากันใช้ชีวิตไม่ได้เลยเมื่อตะวันตกดินเมื่อไหร่เนี่ยผีผัวเมียเนี่ยจะออกอาละวาด สุดท้ายครับชาวบ้านในหมู่บ้านเนี่ยจึงได้พูดคุยกันแล้วก็ตัดสินใจ รื้อบ้านของทั้งสองคนเนี่ยทิ้งไปซะแล้วก็เชิญพระมาทำบุญใหม่ทั้งสองหมู่บ้าน ทำให้เรื่องราวความเฮี้ยนของผีสองผัวเมียเนี่ยค่อยๆเงียบหายไป แต่หลังจากนั้นเนี่ยที่หมู่บ้าน กลับเกิดเรื่องอาถรรพ์ขึ้นซึ่งไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์หลอนนี้หรือไม่แต่ทุกครั้งที่หมู่บ้านหมู่ที่สิบมีคนตายขึ้นมา ก็มักจะมีคนในหมู่บ้านเนี่ยตายต่ออีกหนึ่งคนทันที แล้วก็เป็นแบบนี้อยู่เรื่อยๆ เรื่องราวความน่ากลัวนี้เนี่ยก็คือเรื่องราวที่คุณหมิวเนี่ยได้เล่าให้ผมฟัง เป็นเรื่องที่น่ากลัวแล้วก็น่าสยองขวัญมากๆเลยนะครับคือถ้าพูดถึงเรื่องผีเฮี้ยนที่ติดอันดับต้นๆของไทยแน่นอนครับว่าต้องมีชื่อของผีตายท้องกลมแน่นอนแล้วก็ผีตายท้องกลมที่โด่งดังที่สุดเนี่ยก็คือเรื่องราวของแม่นาคพระโขนงนั่นเอง ก็ตามที่ทุกคนได้รับทราบกันนะครับว่าเรื่องราวความเฮี้ยนเนี่ยมันเฮี้ยนขนาดไหนจนกระทั่งปัจจุบันครับเรื่องราวเกี่ยวกับพวกการตายทั้งกลมศพที่ตายทั้งที่ว่ามีเด็กอยู่ในร่างเนี่ย ความเฮี้ยนเนี่ยก็คือนับให้เป็นอันดับต้นๆเลยแหละครับผีที่ตายทั้งกลมหรือว่าคนที่ตายทั้งกลมไปนี้แหละครับเป็นอะไรที่น่าจะทรมานน่าดูเพราะเนื่องจากว่าร่างก็ตายแถมยังมีเด็กเนี่ยอยู่ในร่างอีก ความเฮี้ยนนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยแหละครับคนโบราณเนี่ยเขาว่ากันว่าตายทั้งกลมหรือว่าตายโหงเนี่ยจะเป็นผีที่น่ากลัวเวลาทำศพเนี่ยต้องทำให้ดีครับต้องใช้สัปเหร่อที่มีวิชาอาคมไม่อย่างนั้นเนี่ยวิญญาณเนี่ยจะเฮี้ยนแล้วก็จะออกมาหลอกหลอนชาวบ้านอย่างแน่นอน ซึ่งหากมีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำเรื่องราวเกี่ยวกับพวกผีตายท้องกลมแล้วก็พิธีการทำศพของคนที่ตายทั้งกลมเนี่ยมาเล่าให้ฟังในช่วงของสาระครับดีนะครับ เพราะว่าคนที่จะประกอบพิธีทำศพเกี่ยวกับศพตายทั้งกลมเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับศพทั่วๆไปที่เสียชีวิตตายด้วยโรคประจำตัวหรือด้วยเหตุการณ์อะไรต่างๆที่มันไม่ใช่แบบปกติ ผีตายทั้งกลมเนี่ยจะมีพิธีแล้วก็มีวิธีการเนี่ยต่างๆที่แตกต่างกันไปเอาไว้เนี่ยถ้าใครอยากฟังนะครับคอมเมนต์บวกหนึ่งเอาไว้เดี๋ยวผมเนี่ยจะหาเรื่องราวหาข้อมูลมาเล่าให้คนได้รับฟังกัน เรื่องราวเรื่องนี้นะครับผมให้คะแนนสิบเต็มสิบเลยแหละครับความน่ากลัวเนี่ยไม่รู้จะอธิบายตรงไหนผมว่ามันน่ากลัวทั้งเรื่องเลยแหละครับไหนจะเรื่องที่ชาวบ้านเนี่ยเห็นวิญญาณทั้งผัวทั้งเมียเนี่ยเดินไปเดินมาอยู่ในบ้านอยู่ตลอดเวลาหนำซ้ำตายไปแล้วยังออกมาหลอกหลอนชาวบ้านไม่เว้นแต่ละวันอีกผมว่าเนี่ยถ้าเจอแบบนั้นเนี่ยขนลุกน่าดูเลยแหละครับต่างจังหวัดเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยแค่ตกเย็นมาเนี่ยก็น่ากลัวแล้วครับคือชาวบ้านเนี่ยก็จะรีบพากันเข้าหลับเข้านอน ยิ่งเวลาผมกลับต่างจังหวัดทีไรเนี่ยแหละครับประมาณทุ่มสองทุ่มเนี่ยละครยังไม่ทันจบดีเนี่ยส่วนใหญ่ชาวบ้านบางคนก็คือปิดไฟปิดบ้านเนี่ยหลับกันไปหมดแล้วจะออกไปซื้อของตอนคืนแต่ละทีเนี่ยทำเอาขนลุกแทบจะทุกคืนเลยเลยครับยังไงแล้วนะครับเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยทุกคนให้กี่คะแนนครับอย่างที่บอกไปผมให้สิบเต็มสิบเลยเป็นคุณถ้าคุณเจอเหตุการณ์แบบนี้ คุณว่ามันจะน่ากลัวขนาดไหน ก่อนจากกันไปในค่ำคืนนี้ครับถ้าคุณชอบเรื่องผี เรื่องราวสยองขวัญ เราคือพวกเดียวกันยังไงแล้วนะครับใครที่ได้รับฟังเรื่องราวเรื่องนี้อยู่ที่บ้านหมู่สิบหรือหมู่เก้าในตำบลแห่งหนึ่งที่จังหวัดลพบุรี ตำบลแห่งนี้เนี่ยผมใบ้ให้ฟังก็แล้วกันครับเป็นตำบลที่มีคำว่า โคก ก่อนจากกันไปก็ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ